ฮาเลลูยาพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลาย พระเจ้าทรงเห็นหัวใจของเราพี่น้อง พระเจ้าทรงมีพระเมตตาต่อเรา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาพระเจ้าผู้แสนดี พระวิญญาณบริสุทธิ์ ฮาเลลูยาลูกๆของพระองค์ ที่เข้าเฝ้าพระองค์ในวันนี้ อยากพบพระพักตร์พระองค์พระเจ้าค่ะ อยากได้ยินเสียงพระองค์ที่จะตรัสกับลูกๆของพระองค์พระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาให้เราทุกคนนั้นเข้ามาผ่อนพักกับพระเจ้า เข้ามาพักสงบกับองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ จะไม่มีสิ่งใดที่จะรบกวนจิตวิญญาณของเรา พี่น้องให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน เป็นการส่วนตัวกับพระเจ้าเลย มีอะไรสารภาพต่อพระเจ้า ฮาเลลูยาพระเจ้าอยากให้ชีวิตของเราทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ โอ้เข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริง ความจริงที่พระเจ้าทรงสร้างเราทั้งหลาย พระองค์ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ฮาเลลูยา และสรรพสิ่งที่อยู่ในโลกนี้เป็นของพระองค์ แม้แต่ชีวิตของเรา ลมหายใจเป็นของพระองค์ ฮาเลลูยาเยซู ฮาเลลูยาพระเจ้าค่ะ ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา พระองค์อยากเห็นลูกของพระองค์เข้ามาพักสงบ โอ้พักจากการงานแล้วเข้ามาหยุดพักสงบกับพระเจ้า โอ้วิญญาณของเราทั้งหลายจะได้รับการหยุดพักอย่างแท้จริง ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา เยซู โอ้พระเจ้าค่ะ เราขอเชิญองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จลงมา โอ้ เสด็จลงมา ประทับที่นี่เถิดพระองค์เจ้าค่ะ ลูกๆต้องการพระองค์พระเจ้า ถ้าปราศจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว โอ้เราไม่สามารถกระทำสิ่งใดได้เลยพระองค์เจ้า โอ้เยี่ยมเยียนเถิดพระองค์เยี่ยมเยียนลูกๆของพระองค์พระเจ้า และมาปลดแอกในชีวิตของเราทั้งหลายพระองค์เจ้าค่ะ ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา เยซู พระเยซู พระเยซู โอ้วิญญาณของพระเยซู ทรงอยู่กับเราทั้งหลายเมื่อเราต้องการพระเจ้า เมื่อหัวใจของเราหิวกระหายพระองค์ <laughs> โอ้เพราะพระเจ้าทรงรักเราเหลือเกิน โอ้พระองค์ทรงรักเรามากเหลือเกินฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยา เยซู พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์เราขอบคุณพระองค์พระบิดาเจ้า ที่ความรักของพระองค์นั้นดำรงในชีวิตของเราเสมอ โอ้หลายครั้งแม้ชีวิตของเราจะทำตัวไม่น่ารัก โอ้พระเจ้าก็ยังรักเรา <laughs> โอ้หลายครั้งเราทำให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสียพระทัยพระองค์ยังรักเราอยู่ <laughs> โอ้สรรเสริญพระเจ้า <laughs> โอ้และสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์พระบิดาเจ้าค่ะ ฮาเลลูยาเยซู แม้ว่าเราจะเป็นอย่างไร <laughs> โอ้พระเมตตายังเต็มล้นในชีวิตของเรา <laughs> พระเยซู <laughs> เรารักพระองค์พระบิดาเจ้า โอ้ผู้ทรงให้อภัยชีวิตของเราทั้งหลาย <laughs> ฮาเลลูยาเยซู ฮาเลลูยาพระเจ้ายกโทษแด่ประชากรของพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ โอ้หลายครั้งเราทำให้พระวิญญาณเสียพระทัย โอ้หลายครั้งเราทำให้พระวิญญาณเสียพระทัยโอ้โดยการรู้เท่าไม่ถึงการพระเจ้า <laughs> เยซู โปรดอภัยโทษ อภัยโทษแด่ลูกของพระองค์ด้วย <laughs> เยซูฮาเลลูยา เยซู ฮาเลลูยาเยซูพระเจ้าค่ะขอการเทล้นลงมาเถิดพระองค์เจ้าค่ะเข้ามาชันสูตรหัวใจลูกของพระองค์ด้วย <laughs> โอ้เรารู้ว่าพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระเจ้าผู้สัพพัญญูพระเจ้ารู้ทุกสิ่งทุกอย่างในใจของเราแม้ว่าเราจะอะไรในใจพระองค์ทรงรู้หมดแล้วพระเจ้าโอ้แม้ว่าเราคิดอะไรในใจพระองค์ทรงรู้หมดพระเจ้าอยากให้ชีวิตของเราบริสุทธิ์บริสุทธิ์ <laughs> โอ้พระเจ้าค่ะให้ชีวิตของเราทั้งหลายบริสุทธิ์ต่อเฉพาะพระพักตร์พระองค์ด้วยพระเจ้า โอ้พระเจ้าชำระเถิดพระองค์ชำระประชากรของพระองค์ด้วยเถิดพระเจ้า ฮาเลลูยาเยซู พระเยซูฮาเลลูยาเยซูโอ้ขอไฟฤทธิ์เดชของพระองค์เทลงมาพระเจ้าโอ้ขอไฟของพระเจ้าเทลงมาเถิดพระองค์เจ้าค่ะเผาผลาญความอสัตย์อธรรมพระองค์เจ้าวิญญาณชั่วร้ายทั้งสิ้นจะไม่อยู่ในชีวิตลูกของพระเจ้าได้โอ้จะไม่มีวิญญาณใดมาล่อลวงลูกของพระเจ้าได้เลยพระเจ้าค่ะฮาเลลูยาเชรา เยซูพระเจ้าหวงแหนประชากรของพระองค์โอ้จิตวิญญาณของเราทั้งหลายจะไม่ถูกรบกวนอีกต่อไปเมื่อเรามอบใจให้พระเจ้ามอบชีวิตให้พระเยซูผู้เดียวครอบครองโอ้วิญญาณพระเยซูครอบครองเราแล้วฮาเลลูยาชีซาฮาเลลูยา เยซูฮาเลลูยา เยซูพระเจ้าโอ้ขอแตะสัมผัสเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้ขอไฟที่แรงขึ้นพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้เชรา เยซูโอ้ขอการเจิมลูกของพระเจ้ามากขึ้นโอ้ชีวิตของเราจะรับการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นพระองค์เจ้าค่ะโอ้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดไม่ว่าจะเป็นความคิดท่าทีและการกระทำโอ้ขอให้เป็นคำพูดที่มาจากพระเจ้าใหม่หมดทุกอย่างพระเจ้าขอถวายเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะขอการชำระล้างชีวิตของเราให้สะอาดพระเจ้าโอ้ พระเจ้าให้สะอาด <laughs> ให้บริสุทธิ์บริสุทธิ์พระเจ้าค่ะโอ้ ขอไฟเทลงมาพระเจ้าค่ะโอ้ชนะ เยซูโอ้ ไฟของพระเจ้าเทลงมาพระเจ้าค่ะโอ้เชนะ เยซูโอ้ เรารับการเปลี่ยนแปลงใหม่พระเจ้านิสัยใหม่ถวายแก่พระเจ้าโอ้ เชนะ เยซูโอ้ลูกๆของพระองค์ที่อยู่ที่นี่โอ้อยากเป็นอุปกรณ์ของพระเจ้าอยากเป็นภาชนะที่สะอาดพระเจ้าค่ะที่พระองค์ทรงใช้ได้พระเจ้าค่ะโอ้เผาไหม้เถิดพระองค์เจ้าค่ะ เยซูโอ้ พระเจ้าฮาเลลูยาทะลวงโอ้ทะลวงทุกดวงใจทะลวงทุกดวงจิตวิญญาณพระเจ้าค่ะพระเยซูพระเยซูฮาเลลูยาโอ้วิญญาณทุกดวงวิญญาณจะมีเสรีภาพเพราะพระวิญญาณอยู่ที่ไหนเสรีภาพอยู่ที่นั่นโอ้พระเจ้าค่ะฮาเลลูยา เยซูขอความรักเติมเต็มเติมเต็มเราทั้งหลายพระเจ้า โอ้ เยซู เยซูฮาเลลูยา โอ้แตะสัมผัสพระองค์เจ้าค่ะโอ้ พระเจ้าเลือดของเราไม่บริสุทธิ์โอ้เลือดต้องล้างด้วยเลือดโอ้ล้างด้วยเลือดพระเยซูโอ้ชีวิตเราจะบริสุทธิ์พระเจ้าค่ะโอ้หลายครั้งเรามาจากบรรพบุรุษโอ้เลือดที่ไม่สะอาดมาจากบรรพบุรุษพระเจ้าเราขอพระโลหิตเลือดพระเยซูชำระเราให้สะอาดพระองค์เจ้าค่ะโอ้ไม่ว่าจะเป็นคำแช่งสาปใดๆโอ้ขอการถอดถอนในนามเยซูโอ้เชดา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 เยซูลูกของพระองค์ที่อยู่ที่นี่จะไม่เหมือนเดิมพระเจ้าโอ้ทุกคนจะร่วมมือกับพระเจ้าเต็มที่โอ้จะไม่ให้มารซาตานแทรกแซงอีกต่อไปพระเจ้าขอปิดประตูนั้นพระเจ้าค่ะโอ้การคิดลบโอ้พูดลบจะไม่อยู่ในชีวิตของเราอีกต่อไปฮาเลลูยาพระเจ้าค่ะ โอ้ลูกของพระองค์จะมีชัยชนะลูกของพระองค์จะมีชัยชนะพระเจ้าโอ้เชดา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 เยซูโอ้เทลงมาพระเจ้าเทความโปรดปรานลงมาพระเจ้าค่ะโอ้เชดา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 เยซูเยซูเยซูและสรรเสริญพระองค์พระเจ้าค่ะฮาเลลูยาเยซูโอ้พระเจ้าค่ะโอ้เรารับการเปลี่ยนแปลงพระเจ้า ฮาเลลูยา โอ้เราขอรับการเปลี่ยนแปลงโอ้เปลี่ยนแปลงเหมือนพระเยซูพระเจ้าฮาเลลูยาเยซูโอ้ใส่วิญญาณแห่งความดีงาม โอ้ความถ่อมใจความถ่อมใจเทลงมาพระเจ้าวิญญาณพระเยซูโอ้วิญญาณทั้งเจ็ดของพระเยซูสวมทับเราด้วยพระเจ้าฮาเลลูยา เยซู Jesus Jesus เรารักพระองค์ ฮาเลลูยา เยซูทรงเคลื่อนเถิดพระองค์เจ้าค่ะโอ้ทรงเคลื่อนเถิดพระองค์เคลื่อนตามพระทัยพระองค์เถิดพระเจ้าฮาเลลูยาเยซูฮาเลลูยาโอ้พระเจ้าทุกคนจะสรรเสริญพระเจ้าทุกปากจะนมัสการพระองค์พระเจ้าพระองค์ผู้เดียวผู้สมควรได้รับการสรรเสริญโอ้พระเจ้าผู้ที่มีชัยชนะผู้ที่มีเสรีภาพจะนมัสการพระองค์ได้ด้วยออกมาจากก้นบึ้งหัวใจออกมาจากจิตวิญญาณและความจริงของเราได้โอ้เมื่อเราเห็นสง่าราศีพระองค์ฮาเลลูยาเชดาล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 าโอ้เราเห็นการงานที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้วพระเจ้าโอ้เชดาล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 าเยซูพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่พระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าประทานชัยชนะให้ลูกของพระองค์ประทานชัยชนะให้ลูกของพระองค์ที่อยู่ที่นี่พระเจ้าโอ้ เชดาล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 าเยซูโอ้ทุกหัวใจทุกจิตวิญญาณวันนี้จะไม่มีอะไรปิดซ่อนพระเจ้าได้ไม่มีอะไรปิดซ่อนเร้นพระเจ้าได้โอ้พระเจ้าค่ะฮาเลลูยาพระเจ้าทะลุทะลวงหัวใจของเราทุกดวงพระเจ้าเพื่อเราจะเข้าเฝ้าพระองค์ในวันนี้โอ้ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์โอ้ใจสะอาดมือบริสุทธิ์พระองค์เจ้าจะได้พบพระองค์จะได้พบพระพักตร์พระเจ้าโอ้ ฮาเลลูยา Jesus ฮาเลลูยา เยซู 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 โอ้ ขอพระเกียรติพระสิริเป็นของพระองค์ผู้เดียว โอ้ พระเจ้าปลดปล่อยทุกคนออก ปลดปล่อยทุกคนออก พระสิริพระเกียรติเป็นของพระองค์ผู้เดียว โอ้ เชดาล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 า เยซู โอ้ เยซู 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 ฮาเลลูยา รับกำลังใหม่ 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 โอ้ รับกำลังใหม่จากพระเจ้า รับการเจิมที่สดใหม่ การเจิมสดใหม่ <laughs> โอ้ การเจิมสดใหม่พี่น้องรับเอา รับเอาด้วยความเชื่อ โอ้ พระเจ้ารักเรา พระเจ้ารักเรา ฮาเลลูยา Jesus Jesus ฮาเลลูยา เอเมน พระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้า สรรเสริญพระองค์และขอบพระคุณพระองค์พระเจ้า โอ้ ที่ทรงรักและหวงแหนลูกของพระองค์เหลือเกิน พระเจ้า ลูกขอบพระคุณพระองค์ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เชิญประทับ เชิญประทับพระองค์ ขอการทรงสถิตที่หนาแน่นมากขึ้นพระเจ้า ทำตามพระทัยพระองค์เถิดพระเจ้า ให้เป็นไปตามพระทัยพระองค์เถิดพระเจ้า ลูกๆของพระองค์จะถ่อมหัวใจลง จะถ่อมหัวใจลงต่อจากพระพักตร์พระองค์ รับการเปลี่ยนแปลงชีวิตพระเจ้า ลูกสรรเสริญพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์ ในนามพระเยซู ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา